สูมเค็มนะคะมีแต่เปรี้ยวหวานอย่างเดียวค่ะจะว่าลูกค้าเขาว่ามันหวานเกิน เขาบอกว่ามันหวาน
แต่ว่าคนที่ไม่ไม่ทานหวานก็ต้องบอกว่าไม่ใส่น้ำตาลในกันก็ได้
เนียนก็ต้อง
ตำแบบลาวๆบางคนเขาแบบไม่ใส่น้ำตาล
เออ แต่ว่าคนส่วนหลายนะเขากินนะเก่งเปรี้ยวหวานนะคะ
ปกติเขาก็จะกินเปรี้ยวหวานนั่นแหละ
เออไปไหนก็ต้องเปรี้ยวหวานครับเพราะว่าทุกวันนี้มันต้องทันสมัย
ตำเลจ้า
ตำเลก็ก็จะใส่ให้หมดทั้งเล็บมือนางทั้งทั้งหมูยออะไรด้วยเอารวมหนกเก่งเออเล็กเละสันเอาแตะเลสัน
ก็เรียกว่าตำรวมเลยนะครับ
ลูกค้าเขาตอนงองอกงอกเหรอเก่งเพราะว่าเขาพอใจว่าต้องใส่นั่นเห็นบ่
เออ เออ
ใส่ยังมามาจากเอาหมดค่ะ
เอาหมด ตำเลใส่หมูยอใส่เล็บมือนาง
ถ้าตำเละมันติมีแต่ปลาหมึกกับอันกับกุ้งมันไม่สวยนะเก่ง
กุ้ง วันนี้ไม่มีปูใช่ไหม
มันนี้ไม่มีปู ปูนี่ตู่ยังไม่ได้เอามาละลายอ่ะ ก็ต้องใช้เล็บมือนางกับอันนั้นแทนปู
เออก็เป็นเล็บมือนางทะเลกับหมูยอทะเลเนาะ
เออก็สิเป็นอย่างเขาเรียกว่ารวมน่ะ
เออเออ
มันรวมมันก็ไม่ผิดกฎหมายนะเก่ง
ไม่ผิดหรอก แต่มันไม่เป็นทะเลแค่นั้นแหละ
เออ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำทะเลมาใส่ดอก
<laughs>
เออ เขาก็เลิศเนาะ
พวกคนก็อีเสีย พวกเขาหรอว่าใส่
เป็นอย่าง บ่ใส่อีหยัง
บ่ใส่
อ้าวยายนี่ก็ได้
เขาบอกว่าอยากได้ชั้นวางของแบบแม่ซื้อที่ไหนแม่เอามาขายหน่อยค่ะ
โอ้ยเนี่ยมันสบายสิอืดอันนี้มันไม่ได้ใจแม่นะเนี่ยเอาเผ็ดบ่กับยาย
เออ
บ่เผ็ดปานใดใส่ให้เบิ่งได้สามหน่วยเด้อ
เออ
สี่หน่วยจนในนางเบิ่งเด้อเขาสิบอกให้ เออนางเบิ่งกับนางเบิ่งแม่นบ่ วันนี้ วันนี้ไม่ใช่มันสิกินบ่ได้ไหมยาย อ้าฮ่าฮ่าฮ่า ก็อยากสร้างเพจเนาะสู่
เขาไม่เชื่อว่าเผ็ดไง สามเม็ดไง
เมื่อเช้านี้พวกกันลูกๆมาตั้งแต่ อ่าชัยภูมิเขาเปิดร้านลาบไงร้านร้านใหญ่เลยนะเก่ง
อืม เหรอ
อืมเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หอยจะไปกิน
แล้วทำไม เราทำไมไม่ไปกินบ้างล่ะ
เอาแม่ก็สิไปอยู่พ่อพ่อพ่อแล้วชอบลาบงัวไง
อืมเปิดร้านลาบอยู่ในเมืองเหรอ
เปิดร้านลาบแต่ว่าวันนี้เนี่ยปิดร้านมาเลยมาหาแม่เลย
อืมอืมอืม
เขาขี่แบบเอียงก็พ่อรถอันนี้ใหญ่บุบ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 แม่
ขี่อะไรรถบิ๊กไบค์อะเหรอ
เอียงก็เขาเอิ้น ไม่ใช่ โอ้ chopper ใหญ่เก่งแม่ว่าคนสิมา
เหรอ มาหลายมาหลายคันเหรอ
มาโหโคนแม่ว่ามันเขาสิมาปุ่นแม่เนาะ
อ๋อเขาขี่ chopper มาเลย
ที่แรกแม่บ่เว้าน้ำเนี่ยแม่ยาน
ใส่บ้าป้อนเอาอย่าง
มันเสียงดังอะเนาะ
โอ้มันดังเป็นตะยาน
ป้อนเอาอย่างล่ะ
เขาเห็นสากกระเบือเขาก็ตื่นหนีแล้ว
เอา จ้าแมนจ้า
ปลาแดกแซ่บ
นั่นเห็นบ่
อืม <laughs>
ใส่เยอะใส่เยอะเยอะ
อะไร
บ่เหลือหอดอีหยัง
ใส่ในแม่เนี่ย
เออ
เมื่อเช้านี้คือการลูกๆมาจากชัยภูมิไม่เหลืออะไรนะคะ
อืม อืม
ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
กินทุกอย่างหมดเกลี้ยงเลย
อย่างว่าที่ปลาแดกแซ่บ
โจนพี่โจนมาหาคนแล้วพี่โจนน่ะ พี่โจนเขาอยากเข้าห้องแอ
พี่จนอยากเข้าห้องห้อนเพิ่นห้อน
อยากเห็นแม่ใส่เครื่องหัวตำส้มจ้าเขาบอก
<laughs> ยังก่อน อันนี้ใส่บักพริกซีหน่วยด้วยนี่นะตาม ตามคำบอกนะคะ
<laughs>
โจนอยากเข้าห้องแอร์แล้วโจน
นี่ตำเลนะครับตำเลรวมนะ
รวมกันละเอาจานจักอันคะจานลองกี่อันคะ กินด้วยกันไหมอ่ะสองนะคะถ้าไม่พอเรียกอะไรเฮ้
ยายหอย ลูกชายอย่างมาดูดีแถบเบิ่งดู
เขาอยู่ดีเขาอยากเข้าห้องเอ
โอ้ย เอาสุกี้กันเลย
จ้า นี่ได้สอนนี่นี่
จะบาทเนี่ย
เอาอันนี้เขาไปกินอย่างนี้
พี่
ตีโอ
จะบาท
เดี๋ยวจ้าอันนี้
ค่าเสียหายนะคะ
สี่สิบ อันนี้ อันทะเลเด้อเนาะอันว่าเออสี่สิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบกับแปดสิบเป็นเท่าไหร่คะ
เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด
เออ
แม่นบอก
ร้อยเจ็ดสิบอันนั้นรวมกันด้วยใช่ไหมร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยสองร้อยสิบบาทจ้าน้ำไม่มีใช่ไหม
ไม่มีน้ำนี่มี
มี
สองร้อยยี่สิบบาท
ขวดนึง
โอ้ยจะวางแหกปะนัด
วางแห้งเราต้องต้องไปโชดว่าผู้หนึ่งว่ามีผู้หนึ่งว่าบ่มี
เอาคนไม่ได้กินเนาะ
สองร้อยสองร้อยกี่บาทนะสองร้อยสองร้อย
ยี่
สองร้อย
สอง
สองร้อย
ยี่สิบ
ร้อยทวน
ยี่สิบ
เอาไปวางสองร้อยทวน
<laughs>
เท่าเกใหญ่บ่เป็นหยัง
ใกล้
แม่บอกว่าคนกินกับคนบ่กินมาถามคนบ่กินนี่รู้
ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าเกใหญ่นะเนี่ย
ลังมือเพี้ยเลย
เท่า
เออเอาใส่ก่อนว่อนใส่ก่อนว่อน
เท่าเกมาจากเก้งคอนะคะ
แต่แต่
แต่เกาน่ะแล้วกินมีเหลียงน่ะถ้วยละคาราเกตก้อนเลยนะเก่ง
เออ
อย่าไปหาโฆษณาไปทั่วอาย
เรากิน เรากินถ้วยละเกตก้อนนะคะวันนี้เราเรากินเผาๆนะสองก้อนค่ะ
อ่า
เนี่ย
พอยังได้กันยัง